สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านเจสัน เททัมนะครับซึ่งถ้ายังจำไม่ได้ครับก่อนหน้านี้ที่ในเกมกับเซอร์เบียนะครับเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ลงสนามเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าโค้ชสตีฟเคอร์ก็ได้ออกมาอธิบายถึงเหตุผลต่างๆแล้วครับแต่ในวันนี้ครับสื่อที่มีการมาถามเจสัน เททัมว่าตัวของคุณเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะครับกับเหตุการณ์นั้นที่คุณไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่สักนาทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนว่าเจสัน เททัมก็ระเบิดออกมาเป็นชุดเลยครับซึ่งตัวเขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับได้เป็นหน้าปกใน NBA 2K นะครับแล้วรวมถึงว่าได้แชมป์ NBA มาในปีที่แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงได้สัญญาฉบับใหม่ที่มีมูลค่ามหาศาลมากฉบับหนึ่งนะครับแล้วก็รวมถึงว่าพาทีมคว้าแชมป์แล้วก็เป็นหลายต่อหลายสิ่งนะครับซึ่งเททัมเขาได้บอกเขาบอกว่ามันทำให้ตัวของเขาเนี่ยในตอนนั้นก็รู้สึกว่าค่อนข้างอับอายในระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าแต่เททัมก็บอกว่าแต่เขาเข้าใจนะครับทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามในเรื่องของเกมการแข่งขันนะครับซึ่งแท็กติกของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับเจสัน เททัมเขายังได้เพิ่มเติมนะครับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วนะครับแล้วเขาก็ได้กลับมาลงสนามในฐานะตัวจริงเรียบร้อยแล้วนะครับในเกมกับเซาท์ซูดานแล้วเขาก็สามารถที่จะทำได้ดีนะครับเททัมยังได้บอกถึงเดริกไวท์นะครับเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับบอกว่าไวท์เนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมฉลาดมากนะครับเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับดังนั้นก็คือว่าสามารถใส่เดริกไวท์เนี่ยไว้ที่จุดไหนนะครับของทีมก็ได้ไม่ว่าจะเป็น ในเกมการรุกเกมการรับนะครับแล้วก็รวมถึงว่าไวท์เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับระบบของโค้ชทุกคนได้นะครับเททัมจึงบอกว่าเดริกไวท์นี่ก็คือเป็น key man ที่สำคัญนะครับในสายตาของเขาเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าไวท์เนี่ยนะครับได้ลงสนามในทุกนัดแล้วก็เป็นตัวป้องกันเป็นตัว two way ที่สตีฟเคอร์เนี่ยถือว่าใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับสุดท้ายครับเททัมเขาก็ได้สรุปบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็คือก็ต้องช่วยทีมคว้าแชมป์นะครับแม้ว่าในช่วงหลังนี้เททัมฟอร์มจะค่อนข้างบูก็ตามนะครับในการเล่นทีมชาตินะครับเรียกว่ายิง 11 ลูกไม่ลงเลยนะครับก็คงต้องปรับกันไปครับตัวก็บอกอย่างนั้นนะครับกับเป็นหนึ่งข่าวครับที่จะมา เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นข่าวของทางด้านกอร์ดอนเฮเวิร์ดนะครับซึ่งเป็น forward จอมรูปหล่อ forward รูปหล่อนะครับของหลายทีมนะครับทั้งเซลติกชาร์ลอตฮอร์เน็ตนะครับยูทาห์แจ๊สนะครับซึ่งทางด้านของกอร์ดอนเฮเวิร์ดครับเขาได้ออกมาประกาศ retire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกอร์ดอนเฮเวิร์ดครับถูกทีมยูทาห์แจ๊ส draft มาปี 2010 นะครับแล้วก็เล่นในลีกมา 14 ปีนะครับแต่แน่นอนว่าด้วยอาการบาดเจ็บต่างๆที่มันรบกวนถ้ายังจำกันได้นะครับมันจะมีช็อตที่ฮาร์วาร์ดตอนที่อยู่เซลติกเนี่ยกระโดดลงมาในเกมกับคลิฟแลนด์แล้วข้อเท้าเนี่ยหักก็คือว่าหักสวนทางกับธรรมชาติเลยครับเป็นการหักที่น่ากลัวมากทำให้เขาต้องพักยาวเลยนะครับซึ่งหลังจากนั้นกลับมาเขาก็เล่นได้ไม่เหมือนเดิมนะครับสุดท้ายครับเฮเวิร์ดก็ประกาศ retire จากลีกบาสเกตบอล NBA ไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่เขาก็บอกว่าเขาจะใช้เวลาทั้งหมดนะครับไปอยู่กับลูกแล้วก็ภรรยาเป็นพ่อที่ดีแล้วก็ให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นแหละครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ